เฮ้ย ตกใจ เพื่อนสถานการณ์ข้างล่างเป็นไงบ้างอ่ะพี่
ก็ดีน้องกูว่าดูตำรวจดิ
กลุ่มใหญ่เราเคลื่อนมาคุกใหญ่ด่วน เขาจะไฟคุกใหญ่นะพี่ ดีพี่บินตรงนี้พี่ช่วยพี่บินไหมมันจะเป็นบาวเลอร์คันนั้น มาหลักกันให้เรื่อยๆ
โอ้ย
นาย
ไอ้สัตว์เอ้ย
คาตีนอยู่ เอา ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น เล็กน้อยเล็กน้อยคิดว่าต้องมีหาบ้าง เราไปจริงจังอะไรตลอดเวลา
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมาคนนึง
ไม่ปากดีเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
จอ
พี่มาโดนจับด้วย
ครับพี่
มานี่ขึ้นรถกู
ศพด้วย
เฮ้ยใครมามึงเอาจงไปด้วยดิ
พี่แวนพี่แวน
ไอแวนไอแวนไอโจจงจงจงไปเป็นหน้าแวนดิจง
พี่ผมไปเติมมันนะ
ใจเย็นใจเย็นใจ
เอาตาย
พูดดิสัตว์เงียบจะเพี้ยอะไร
มันลุกก่อนแล้วค่อยยิงพี่
ปากผมดีไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
ไอโจไม่เอาโจไม่เอาไม่เอาเราอยู่เยอะอยู่เยอะจะทำอย่างงี้ ใจเย็นใจเย็นไว้ เดี๋ยวไปเก็บไปในไฟเก็บไปในไฟ
ให้มันลุกก่อนเออยิง
เก็บไปในไฟเก็บไปในไฟ
โอเคพี่โอเค ถ้าพี่ไม่ห้าม ช้านะ
เออวิ่งมึงแซวเพื่อนไหนสัตว์แซวเพื่อนเหรอ
ผมเหี้ยผมวิปเปอร์พี่อย่าให้เขารู้ดิพอดีผมเพิ่งไปแพ้เขามาตอนบ่าย
ตายนะ ตายนะ
ไฟเราได้เปรียบตอนนี้
เอ้ยเอาไปปล้นเอาไปปล้นใคร
กูว่าตอนนี้ห่อไม่คุ้มว่ะหลงต้องดึง
เอ้าผมไม่ได้ว่าอะไรเอ้า
2.0 2.0 2.0ไอโจดักแคทรวม 2.0
โอเคพี่ มันอยู่2.0หรอ
เอ้ยมาไฟมึงต้องมาไฟต้องมาไฟต้องมาไฟไปตีโดนอยู่มาไฟเลย จีพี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 จีกูจีกูจีกู
ล่วงนะ
เอาพี่ไปตีหน่อยพี่ดุกถ้าล่วงอ่ะ ไหวพี่ไม่เป็นไร
พี่มาแล้ว
โจลงเล่นเลยโจลงเล่นเลยโจลงเล่นเลยผมเองโจลงเลย
อันนี้จับ
เต็มที่เลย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 เอาเลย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 เต็มที่เลย
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยแก๊งตะไคร่น้ำ
ไปไหนอะไปไหน
เสียดายที่อะไร
ทำอะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแก๊งตะไคร่น้ำไอ้สัตว์มานี่ดิ
เสียงดังเหรอ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยระวังหลังพี่ใครไอ้น้อง
ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
ดีสัตว์ตายห่าไป
พี่บังผมช่วยพี่บังเล่นไปพี่บังเล่นไป
ดูเพื่อนก่อนนะดูเพื่อนก่อนนะ
พี่ลง
ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อนไอ้มาตาย
มันชุบอยู่นะมันชุบอยู่นะมันชุบอยู่ตรงตีนกูมันชุบอยู่
ไอ้กูชุบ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 กัน
กัน
ไว้เอาเพื่อนไปชุบ
ชุบเพื่อนด้วย
กูได้
ในไฟมันต้องใส่ก่อน
โง่ไอ้เหี้ยตายตาย
เหี้ยอะไรไปไหน
ตาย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 
เสียงดังหน่อยเหี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเล่นดี
เหี้ย
เฮ้ย
ยาวเปล่า
โง่เหี้ย
อะไรไม่กินอะไร
เปลี่ยนมีดไอ้สัตว์เปลี่ยนมีดเลย
โทษทีพี่โทษทีพี่โทษที
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหม็นเขียวไอ้เหี้ย
ใครบาดเจ็บ
ไอ้เหี้ยตายซะ
แม็กก่อนพี่
รอเล่นรอเล่น
หยิบศพในพุ่มหน่อยสองศพสองศพสองศพในพุ่ม
มาหมัดเปล่าเหี้ยอะไรเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรหมัดเปล่าอะเหี้ยแต่ว่าไม่เป็นมึงอะสภาพ
มึงพูดดิไอ้สัสไม่ได้เหี้ยอะไร
เหี้ยเหี้ยเหี้ยแก่
พี่มันรอลุม
เหี้ยเด็ก
พี่รอลุมดิ
เอาเลยพี่เล่นก่อนเล่นก่อนเลยพี่เล่นก่อนเลยชิวไอ้เหี้ยนี่ชิว
รอลุมเลยรอลุมเลย
ที่นี่มันเต็ม
กระโหลกไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรเหี้ยเข่าควายเหี้ยเข่าควายเหี้ยเข่าควายเหี้ย
เหี้ยกระโหลก
ไม่เอาไม่บับศพไอ้โจโจโจไม่บับศพโจเดี๋ยวมึงจะโดนกูนะไอ้สัตว์
มันเพิ่งตายพี่โทษทีอินมา
เออแป๊บนึงมึง
ทิ้งเราต้องไปเอาศพนู้น
ข้าวก่อน ไปรวม2.0ก่อนค่อยห่อ ขอข้าวก่อนหิวข้าว
รุ่นใหญ่ห้ามไว้เฉยนะ
เดี๋ยวกูกับโจดึงไปข้างนอกให้ไปแยกให้โจมีห่อปะ
ไม่มีพี่พึ่งรอดมาจากห่อ
ใส่กล่องก่อน เสียงมึงดังหรือไม่มึงกากวะมันแตกๆวะ
ไม่รู้พี่ มันได้ความอยู่ไหมล่ะถ้ามันได้ความก็ปล่อยไปเถอะพี่
ไป เดี๋ยวเราซ่อมรถ มึงซ่อมรถพี่ดิกูจะกินข้าว
โอเคโอเค
อ่ะมาซ่อมรถกินข้าวก่อน
ลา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  ไม่บ้านใครไม่รู้อ่ะรุ่นใหญ่คุมอะต่อไหมเป็นบ้านไหนก็ต้องฟังครับไม่งั้นคงจะได้ออกแก๊งอะ เอ้า
ยอมห่อสอง
พี่ซ่อมไม่ติดหรอพี่ต้องซ่อมอีกรอบ เฮ้ยเผลอกด cancel ทำให้พี่ดำรู้ ไม่นิ่งเลยไม่นิ่งเลย
เดี๋ยว กูห่อแยกเหมือนกัน เสร็จจากเนี้ย โอ้โหเสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วมันเหมือน
ไม่มีห่อใช่ไหม
ไม่มีพี่ไม่มี
พี่ยังไม่มีป่ะ เดี๋ยวเราไปเอาห่อ
แปลตู้ไงพี่ เออว่ะกินในเกมหรือนอกเกม
พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่ดูให้ กดดิ เฮ้ยกูว่ามึงต้องแบ่งไปช่วยพรหน่อยวะไอ้ปีห่อปีถุงห่อบ้าขอถุงนึงดิ
ผมมีพี่กระเป๋าอะไรพี่
ห่อมึงเอาสองศพมานี่มาให้กูเลยมาแล้วมึงไปเล่นช่วยพรไป
ตัวคุกตัว
เออมึงไม่มึงขอห่อให้กูเลยไม่ต้องกิฟ
ผมมีห่อเดียวนะ
ไอ้บังแต่เรื่องของมึงกูจะเก็บไว้ในใจแล้วกูจะไม่บอกใคร
บ๊อบตาย 2.0 ไอ้บ๊อบตาย 2.0
ห่อนี้อีกศพนึงอ่ะอีกศพนึงอ่ะอีกศพนึงอ่ะเนี่ยในศพเนี้ยศพเนี้ย
ไอ้จอนกูว่าเราวิ่งไป
มีไหมมีถุงห่อไหมฮัลโหลไอ้สัตว์
ไม่มีไม่เห็นเพ่
ไม่มี
มีแล้วไม่มีมีแค่ห่อเดียวเหรอ
ไม่เห็นศพ
นี่ไงพี่นี่ไง
เอออุ้มต้องอุ้ม
ห่อหน่อยห่อหน่อยผมปล้นให้ละ
ไอ้โจมา
นะเสียงปืนนะ
ฮัลโหล
ว่าเราไปเบิกรถเถอะเพื่อน
มึงไฟกับช่วยเพื่อนต่อนะเดี๋ยวกูกับโจอุ้ม
ไอ้จอนมึงไปใคร
วิ่งเงิน6,000นะพี่
ยังกินเตี๋ยวไม่เสร็จเลยวะ
มันมีแค่ใน
ในวอมช่วยพอหน่อยดิ
มันไม่มีกับชีวิตจริง
ถ้าไม่จำเป็นในวอมอย่าเพิ่งอุ้มก็ได้นะกูว่ามันสื่อสารง่ายกว่าวะ
มันอยู่
เอามึงเอาศพให้คนอื่นอุ้มก่อนก็ได้ รถพี่เต็มรถพี่เต็ม เหลือไอพรใช่ไอพรคนเดียวปะ
พี่พรหลังแบบหลังสุดเลยพี่ อุ้ย เอาแนวตื่นเต้นถึงแล้วเหรอพี่
เอาสบายไหมล่ะ
เอาพี่เอา วาย
เมื่อกี้ขับมือเดียวพอดีพี่กินน้ำเขียวอยู่ ตำรวจโถมกูทั้งสอนอแต่กูว่ากูไหวชิวว่ะ
เอาแมวหานะพี่นะ
จับได้ก็ไล่ไม้สัตว์ ตัวแม่นปืนนั่งข้างด้วย
อยู่แล้วพี่
ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือแล้วเพราะว่าเคชาลีหายไปแล้ว
ตำรวจเหลืออยู่พี่ เยอะนะพี่ดำ ไอ้เหี้ยอย่างน้อยเวลากูโดนด่ากูถึงแม่งลุม คนหนึ่งค่อยโม้ค่อยโม้
จอแตกแตกแตกอย่าลืมตะโกนนะแตกอย่าลืมตะโกนนะ
แตกเดี๋ยวตะโกนพี่ยังพี่ยังมันตายอะดิพี่เฮ้ย
แม่งจับพี่ไม่ได้หรอกพี่บอกให้
ไม่นิ่ง พี่ดำไม่นิ่งนะ เสียความมั่นใจ ระยะมันไม่ได้ว่ะพี่ เนี่ยถ้าระยะถึงแตกแล้วเนี่ยผมวางเป้าแบบโห ล้ออะ
โอเคไม่เป็นไรชิว
เฮ้ยเหมือนแตกนะเมื่อกี้มันเบ้ตัวหนึ่ง
แค่เหมือน
ไม่แตกพี่ ชัวร์
ตะโกนดีเรียกความมั่นใจให้ตัวเองหน่อยดิ
ไม่แตกจริง
ตำรวจในเมืองเยอะนะเพื่อน
ไม่มีแล้วนะเพราะว่าผมยิงแตกข้างหลังไม่มีแล้วนะ
แต่โจบอกว่าโจยิงแตกหมดแล้วตอนนี้หลุดแล้ว
ไม่มีพี่อย่าขับชนอีกก็พอ มันจะมีฮอแทน
ประเด็นคือเราเนี่ยเราต้องเติมน้ำมันหน่อยดิ
พี่
อยู่นี่จะโลกอะไรอ่ะ
วายมันจอดเราเลย
แล้วก็ชิวๆเนี่ย
มันหลักจะได้พี่นั่นไง เปลี่ยนรวมหน้าคุกรวมหน้าคุกนะพี่ โอ้
ไอ้โจโอ้ย
สวยสวย
โอ้โห
สายหลังแตกสายหลังแตกสายหลังแตก
บล็อกซ้ายหน่อยบล็อกซ้ายหน่อย
อุ้ย
เฮ้ย
บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้
อย่าไปอย่าไป
ไหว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 อย่าลกพี่อย่าลก
หลังสอนอเยอะมาก
มีสติมีสติ
ปิดเลยปิดเลยบล็อกเลยบล็อกเลยบล็อก
มีสติมีสติ
เยอะมาก
แตกไอ้เหี้ย
แตกหลังสองแล้ว
แตกไอ้แตกแตก
แตกไปโจไม่แตกแล้วไอ้เหี้ย
แตกพี่แตกไม่ใช่คันนี้มันหลายคันพี่
แตกเต๋อไม่หมดไม่ไหวแล้ว
แตกอีกโอ้โหยิงเป็นแตกยิงเป็นแตกไอ้เหี้ย
บล็อกข้างในหน่อย
กูแตกอีก พี่โจ
ยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่ฝาสิบฝาสิบฝาสิบ
ไว้ยกไว้ยกไว้
อามีอามีกิโรติเกมีกามีดิโม
ยิงให้อยู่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 
โมกาเมอามีซิโอ
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ ยิงให้อยู่
อานาเอนา
ดำเหรอพี่ดำใช่ไหมเมื่อวานยิงไอ้แคทเหรอ
เออานาเอนา
บอกไว้บอกให้หน่อยทีมเขาลงไปข้างล่างหน่อยทีมเขาลงไปล่าง
เออาฟีเมดิโอ
ลงน้ำเลยเฮ้ยไม่เขาลงเข้าท่อเข้าท่อ
เวนาเมกเตเกโมโตโมโนโมเนมิยิโอ
โจมีวิ่งไหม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 
ถอยหลังไม่มีเอ้ยมี
ถอยหลังให้เรายิง
เอ้ยไม่มีละพี่หมดละ
บล็อกซ้ายหน่อยบล็อกซ้ายหน่อย
ผมว่ายังไหวอยู่นะพี่ดำ
เออเนี่ยสวยสวยสวยยิงอัดหน่อย
เบาชนเบา
อัดหน่อยยิงอัดหน่อยอัดหน่อยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
รวบสอง
แล้วตรงมาแล้วตรงมาแล้วล็อกมือแล้วล็อกมือแล้วล็อกมือแล้ว
เฮ้ยจับกูเหอะ
มา
เอาตบก่อนแมสแมสเอาตบก่อนแมสมือล็อกมือหน่อยล็อกมือหน่อย
เบบี้เบบี้ล็อกเบบี้ล็อกเบบี้ล็อกโอเค เอาให้เบบี้ล็อกแป๊บนึง
20ครับ
มา
ขอรถคนหนึ่งนะขอรถคนหนึ่ง
รถให้ด้วยนะ
ชุบเรื่องอ่ะ
เบอร์29189ครับ
ไป18ไปเลยเปลี่ยนเคส
ผมเต็มที่แล้ว แต่พี่ดำบอกว่าที่เต็ม ผมเต็มที่แล้วทุกคนรู้